กินขนมคนเดียวนะครับ แก่ตัวมากินอะไรก็เหมือนเด็กนะครับ เลอะเทอะเละเทะ นั่งกินไปตามจินตนาการนะครับ แบบไหนมันจะอร่อย แบบไหนมันจะดีนะฮะ แยมโล เลอะเต็มมือเลยนะครับ นะเลอะเทอะเละเทะ นี่ฮะ ชงโอวัลตินให้ นี่มื้อกลางวันนะเนี่ย นี่เอาขนมเอาแยมโลใส่ใน โอวัลตินเต็มเลย นะฮะตามจินตนาการของแม่เฒ่า อายุ 83
น้องปุ๊บ
เหมือนเด็กไปทุกวันทุกวันนะฮะ จะมีใครเข้าใจในความคิดของคนอายุปูนนี้ ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ นะครับในสิ่งที่ทำ เราก็ลองมาดู เราก็ลองสังเกตดูนะครับ เราจะได้หวนคิดคำนึงถึงตัวเรา ที่กำลังจะแก่ตัวลงว่าเราจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าณตอนนั้นเราจะคิดยังไงเพราะณตอนนี้เราคิดแบบนี้ ว่าแม่เฒ่าของเราเป็นแบบนี้ถึงตอนที่เราเป็น เราจะคิดแบบไหนกันเนาะ นะฮะ เลอะเต็มปากเลยครับ <laughs> อร่อยไหม
เออ
อร่อย <laughs> เหมือนเด็กเลยนะ เลอะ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  แม่เฒ่าของE-FARM LAMPHUN นะครับ เอามานี่ ผ้าอยู่ข้างหลังผ้าอยู่ข้างหลัง